ครับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจุกุทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับสอง Bao to phapern พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวโตได้ <coughs> รับโทรศัพท์เนาะจากบ่าวสกล ว่ามีข่าวดีเพิ่นว่า ข่าวดีก็คือว่าข่าวดีเฮ็ดอาหารการกินเนาะทุกคนเนาะ บ่าวสกลโทรหาบ่าวโตมีข่าวดีข่าวดีเพิ่นว่า ขึ้นมาหาบ่าวสกลแหน่เพิ่นว่าอยู่หลักเจ็ดเนาะ บ่าวโตก็ว่าสิขึ้นไปก็มาสิมาส่วนบ่าวเจียสล็อตมาสิมาส่วนบ่าวดีมบ่าวดีมก็บ่อยู่บ่าวดีมไปงานดองพี่น้องเนาะอยู่เซกอง บ่าวโตก็ได้จำเป็นจะต้องเดินทางไปผู้เดียวเนาะ ว่าเซิงว่าบ่าวสกลก็เฮ็ดอาหารถ่าจักแม่นมันเมนูหยังข่าวดีของเพิ่นเมนูหากินยากบ่ ก็ตามบ่าวโตคิดว่าสิแม่น ลาบเทาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบ่าวสกลเห็นบ่าวโตว่า ลาบเทานี่เทานะ เขา หล่อขายนี่มันหายากกินในเดียวนี่ทุกคนเพราะว่าโดนๆเทื่อเขาเจ้าสิเอามาขาย บ่าวโตก็เลย ถามบ่าวสกลว่าเออถ้าว่ามีอะนะซื้อมาเฮ็ดกินแหน่บ่าวโตอยากเนาะบัดนี้บ่าวสกลก็เลยโทรใส่ สิแม่นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะบ่าวโตความคิดของบ่าวโตซื่อๆเลยแต่ว่าเมนูของบ่าวสกลหั่นเพิ่นสิเฮ็ดหั่น จะแม่นสิเป็นเมนูเมนูหยังเนาะทุกคนเนาะ ถ้าทุกคนไปเบิ่งนำกันไปติดตามไปชมนำกันเนาะทุกคนเนาะ นึงว่าบ่าวสกลเพิ่นสิมีข่าวดีหยังเนาะให้บ่าวโตเบิ่งเนาะ หรือว่าเฮ็ดเมนูอาหารหยังให้บ่าวโตกินเนาะโอ้บ่าวโตสิได้ไปขอตูดบ่าวสกลเด้อมื้อนี้เด้อทุกคนเด้อ ไปทุกคนไปไปเบิ่งนำกันอ่าทุกคนตอนนี้บ่าวโตกำลังเดินทางไปหาบ่าวสกลเนาะ จะเก็บภาพบรรยากาศแคมทางมาให้เบิ่ง อ๋อ อ่าทุกคนตอนนี้บ่าวโตก็เดินทางมาฮอดแล้วเนาะ โอ้บ่าวสกลพิลึกแท้ใช้ว่าข่าวดีข่าวหยังหั่น ใช้ว่าข่าวดีมี มีความลับมีความหยังอีกโอ
ความหยังเอิ้นจะมากิ้นลาบเท้าปีหนึ่งมีเท่านึงเนาะสบายดีสบายดีเอฟ
ย เอ อ
ซี บาโตเนาะ
นี่บ่หลับเท่าว้าวบ่าวสกลเฮ็ดลาบเท่ากินเนาะพี่น้องเอ้ย
จงไว้แล้วนี่
อ๋อบ่จงคือสิเบิดเนาะ
<laughs> ถ่ายกินพร้อมกันมันจะ
เนี่ยบ่าวโตจมมาอยากเนาะทุกคนโอ้เห็นบ่าวสกลเอามา
แซ่บแซ่บ
เฮ็ดกินก็ดีใจแล้ว โดนๆกินเทื่อเนาะปีละเทื่อเนาะแม่นบ่บ่าวสกล
ปีละเทื่อกินเอาชื่อมั้งพอดี
เออเปิดอ่ะเออบ่โตสิบ่ โอ้พอดี
นั่งเลยได้
แซ่บเลยพี่น้องเลย
โอ้
แต่งไม่ขางเลยวะ
บ่าวสกลเฮ็ดคืออี
ครับนี่ใหญ่เลยเว้ย
ทำไงวะ
เพื่อพี่เพื่อน้อง
โอ้ย มันแม่นแล้วอาหารสิงโตแล้วตัว
แกมหมูพริกน้ำเลย
อ๋อทุกคน โอ้มันตรงนี้เนาะ
ยังดูโหลดป่ะเว้ย
ลูกโดดลูกโดดอ๋อทุกคนเข้ากันเนาะ
อ่าสุดยอดได้เนี่ย
อืม
ครับป่ะ
แบบนี้
ดีกว่าเขาไปซื้อบักจอง เห็นว่าบักจองเมื่อเมื่อในคลิปเมื่อนั้นเขาจะซื้อบักจอง
จะซื้อโลเท่าไหร่บักจอง
โลหนึ่งด่านหา
โอ้
เขาไปซื้อซ้ำเขาไม่สิมีเงินได้เป็นนั้นเลย
พี่ลึกขนมจองเนาะ
อืม
แม่ได้หาปีเป็นเทือนะบักจอง
แน่นอน
แม่น
มันจะสู้กกมันไง สู้นะ
อันนี้เดี๋ยว
ทางแม่ชื่อว่าเป็นกกสิครับไปทางยังหาอะไร
พอเปลือกมันเป็นเนื้อเนื้ออ่อนนี่ พวกประเภทเออกด ขับไปสองเนาะ เพื่อพี่พี่น้องอีตัวนี้ เพื่อเบาดีมเนาะหรือว่า แบก <laughs> เบาแบกก็เดินทางมาแต่ไทยเนาะมือ
มาหรอบ่
แม่น
ไปกินขนมปานน้ำเพิ่นบ่
โอ้ย
บ่แม่นสิมาแต่ท่าแขกมาสิไปได้กินขนมปานเนาะ
นะเพิ่นลงมาแต่อุบลเลยกะมาออกต่อเข็นด้วย
นั่นน่ะ มันขี่ยนต์ลงมาวน
อืม ฝากรีบสกุลให้กินเนาะ
นั่งนั่งตินั่งกินดีๆติ
มามามา
เป็นของอเมริกา
ศูนย์ไทยกับศูนย์อเมริกาต่างกัน
สีกล่องต่างกันเนาะ
นี่นี่แซ่บได้มานี่เราจะเคยกิน
มาเนี่ย
มาละ
ใช่
คนปลูกเองมาละ
จะปลูกเองวะเนี่ยอ๋อทุกคนขออนุญาตใส่มือเด้อ
มันมันเป็นยังมันจังเคี้ยวเนี่ยจะ
นี่ทุกคน มา
มดเด้อ
มาละฮะ
มาละขี้นกมาละน้อยเป็นยังมันจะเคี้ยวจะป่ะเป็นน้ำข้าวลวก จะเห็นในคลิปเขาเห็ดเคี้ยว เคี้ยวแต่ว่า
แมน
เขาเห็ดดิบเขาเขาลวกเขาลวก
ตัวนี้เขาลวกมาเลย
ลวกกาปัญญาไม่รู้ว่ามันมันเป็นสีเนี่ย
ส่วนไหนของความหมายพวกเท่านี่มันมันสิเกิดในหม่อง น้ำค้างเลย
โอ้
แล้วก็มีพวกใบไม้ใบหยังเลยฉันจะว่าแล้วเกิดในน้ำเปื้อนเนี่ย
โคนแนวนั้นเนาะ บาโตกับเพิ่มหูบริศึกษาศึกเถื่อเนาะกับหลาบเท่าไปเจ็บกินอย่างเดียว
ที่จริงอ่ะ ตัวมันขับก็ใส่กบ
เออ คนกบแม่นแซ่บ
คนกบไทย
แต่ยามนี่มันสิมีบ่กบ
อืมนี่ก็แพงสามตัวหาสิบพันก็ซื้อมันตัวทำอย่าง
บ่
จะเห็นมันกี่ โอ้ยเป็นกาวหัว
บ่ตีได้กบยามนี่เพื่อสิหาได้
แม่ หากระแซ่บเนี่ย เจ้าเจ้าหัวว่าวิธีซื้อกบเขาบอก
หูแล้วบาวสกุลเพิ่นบอกเนาะทุกคนเนาะ ถามเพิ่นว่า กบเลี้ยง มันจะสู่มือเนาะสมมุติเราเห็น
เงยหน้าขึ้นด้วย
มันนอนสิเนาะปึ๊บมันเนี่ยมันสิ
แบบเขาไปเกลืออาหารดิ
ถ้าว่าถ้าว่ากบหน้าเนี่ยมันจะหมูหัวมันจะหมูเนาะเฮาเห็นมือสิมันหยานคนเด้
เกียมสิปบแล้วเนาะ
แม่นสูตรบ่าวสกุลโอ้ขากไอ้นี่
เลยมา
บ่าวโตก็ได้ไปลองเนาะอยู่ตลาดมื้อหน้าบ่าวโตสิ
จะไปลองหรือเปล่าเมื่อนาไปลองเลย
แม่นมื้อหน้าบ่าวโตจะพาไปลองอยู่ตลาดทุกคน
บ่บ่มันสิเงยมั่งนาบ่หรือว่ามันสิมัวบ่
แม่น
มันเงยแท้โล ความหมายมามันเคยเกลืออาหารมันดิ
มันดึงมือเฮาน่ะ
มันดึงมือ
เนาะแม่มันดึงมือเนาะโอ้มาแล้วอาหารมันกันแดมมันสิเนาะ
มันเงยหน้าเลย
มันคือกบธรรมชาติเนาะ
กบธรรมศาสตร์มันกับหมูแล้วมันหยานโคตร
เฮ้ยกบเราเนาะ
แบบกูจะไปเงี้ยเงี้ย
เห็นตาหัวปุ๊บลงนี่เนาะ
แม่นแม่งโป๊บเฮาเลยกบธรรมศาสตร์
ขั้นคักปนกบเนี่ย
ข้าวกัน
นึกว่านึกว่าหากแซ่บซ้ำลาบบักจองอยู่บ่
บ่เลยกินนะมันแพงมันบ่ได้ซื้อกินฮะ
อืม โอ้แพงเลยยอมรับเพราะว่า
ร้านหาเฮ้ยจอง
หาปีเป็นเทื่อเลย
เนี่ยเนาะ
แม่น
โลหนึ่งล้านห้า
เพราะว่าเคยไปอยู่บนพอร์ตเนี่ย
โอ้ห้าปีบ่
แม่นแม่น
อืมหาปีเป็นเทื่อ
นี่จ่ายเขาเฮาไปเขาไปบ้านสนุสนิอิหยังหลายแถวบ้านบักติ๊กนั่นแหละ
แม่น
แม่น
เออแถวนั้นแหละแถวกลางบ้านก็เพราะว่ามีกกมันเนาะแถวนั้น
แม่นกกโอ้ยสูงสูงกว่า
พวกใหญ่บ่
สูงกว่ากกพร้าวอีกบ่ได้ใหญ่
แบบ
แต่ว่าซ้ำนี่แหละนี่
เดียวกันเด้อ
แต่ว่าเดียวกันเลย
หันหันหันรักนั่นแหละ
อืม
ให้เบิ่งหันแม่นโลด
เพื่อ
รักก็สี่อะ
เดียวเลย
เออ
เขาเจ้าจะเอาเขาเอิ่นพ้อยไปตอกเล็กแบบเขาเจ้าไอ้แหลมๆเนี่ยเข้าไปค้นแหลมๆแล้วเขาตอกตอกตอก
ตอกขึ้น
แล้วก็ไต่
ขันขันไตขึ้น
แล้วก็บางคนเขาก็เอาไอ้แบบเสือกหัดนำนี่ความหมาย
อยู่บ้านเขาปรับมาเลยแถวผู้
เขาหามแนวนั้นแท้จริง
เอาบ่อยหามที่มันก็รับที่เนี่ย
มันรับ
กินปีเดียว
รับ แม่นด้วยปีเดียวกินปีเดียวเดี๋ยวเพิ่นเบาโลดเฮาขึ้นเฮาอันนี้เอาสั้นเอาลงมานี่เออเฮากินยาวนาน
มันด้นแบบดอกตะแวงนั่นแหละ
อืม
คือว่าสั่นอยู่นี่นี่นี่ผู้ใดพออยู่แถวนั้นผู้ก็ไล่
ฟูลงมา แม่น
ชื่อไปเลยเหรอ
เอ้าหลอกตะแวงหั่นเด้มันก็หมุนต่อพอ
โอ้มันมันมัน
อืม
มันมีอันนั้นเด้ปีกมันสองปีกว่ามันก็หมุนไปเรื่อย
แม่น คือกันหมกจ้องกันคล้ายๆกัน
มันสิว่าแม่นว่าสั่นแล้วก็เก็บอยู่เกาะผู้ใด
คือว่าเป็นแบบหมากลำไยเป็นผู้คือหมากลำไย
โอ้ง่ายพ่อแม่นะ
ม่วนที่แนวนั้น
<laughs> มันจะเป็นจุกใครจุกมันแบบเป็นเม็ดเป็น
จองคืออะไรก็สิขายแพงแบบไม้ขะยุงอะไรแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
ตะกี้ไม้ขะยุงแพงเนาะ
แม่น
ไปกิน
ไม้ขะยุงก็รับปกจองก็สิรับแล้วบัดนี้
ครับแท้
ปกติเขาขายเป็นเส้นเมียงเนาะมันก็ยุ่งขายเป็นโลเนาะเป็นโลกันนะมันก็ยุ่ง
เอาซ้ำประหมอกประมือเขาเอาเบิดเขาเพลูกตุกใส่แกนเนี่ย
อืมทางจีนก็ค่อยไก่ได้เพราะว่าเนื้อใหม่มันจะเป็นลายนะทุกคนลายมันจะออกงามนะ
แม่น
ทนทานดี
ทนแกนใหม่ขยุมันจะแข็งนี่ดิแข็งแต่ทนมาเห็ดลายนี่ก็งามถ้าสีเขา
น้องตัวนั้นบวกบ่น้อง
อ่าทุกคนตอนนี้บาวโตก็
กินอิ่มแล้ว
อิ่มเนาะโอ้มาตุบาวสกุลนี่พี่ดึกอีดิ
มาโตนี่จนกินบ่เบิดเนาะ
อ๋อบ่ได้ตูดก็หมายว่าส่วนหมู่ส่วนกองมากินนะแบบโดนๆนี่กินเทื่อนึงอาหารเนี่ยนี่บ่คือก้อยซี้นก้อยไข่เฮายังว่าไปซื้อกินอยู่ตามตลาดก็ได้
แม่นทุกคน
สัตว์ป่านี่เนาะแบบสัตว์ป่าวะ
สัตว์ป่าหายากเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
หายากอีก
อยู่หัวอยู่ห้องเนาะ
โดนๆเถื่อปีหนึ่งมีเถื่อหนึ่ง
บ่แม่นไอ้บ่แม่นเอามาแต่ปากเซเด้อพี่น้องเอามาแต่ปากซอง
โอ้เนาะไก่
อยู่ ดินแดนหนาวพู้น
หาสิบลักเนาะทุกคนสามมาหอดปากเส
อา
สามสิได้กินของดีเนาะ
แม่นแซ่บเลยบัดโต
บ่าวโตกับพาวขี่รถขึ้นมาเหยียบร้อยเนาะทุกคนเนาะย่านบ่ทันบ่าวสกุล
ยามมัน จะหน่อยว่า
โอ้
บ่สะกดกินเบิดปลาเนาะ
<laughs> ย่านบ่าวสกุลกินเบิดโอ้ยเปล่าขึ้นมาลวนเนาะทุกคนหาคลิปนี้บ่าวโตก็ขออนุญาตจบคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโตนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้
ฝากทุกคนเบิ่งให้บ่าวโตนะ
บ่าวโตนี่เด้อ
ฝากทุกคนเบิ่งให้บ่าวโตฝากทุกคนเบิ่งแบบให้เวลามันผ่านแล้วก็ผู้ติดตามเนาะพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งมันเด้งขึ้นก็ขอ
แม่น
กด
คนละหนึ่งติดตามพี่น้อง
แม่นเบิ่งคลิปบ่าวโตให้มันจบเนาะทุกคนเนาะเพื่อให้ช่องบ่าวโตผ่านไม่ไหวเลยเนาะ
เพื่อให้เวลา แม่น อา
บ่าวโตก็มีหลายคอนเทนต์คอนเทนต์เนาะว่าสิไปเฮ็ด อ่าทุกคนตอนนี้ก็ Bao to ขออนุญาตจบคลิปเด้อบ๊ายบาย
พอกันที่หน้า